อาหารเที่ยงของพนักงานออฟฟิศแบบเร่งด่วน อันนี้มารับที่บ้านนะคะ เวลารับนี่ก่อนเที่ยงค่ะ เพราะดาวไม่สะดวกไปส่ง แล้วก็วันนั้นจะต้องไปจอดที่ประจำต่อค่ะ อาหารสามอย่างดาวมีข้าวให้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ของทอดให้ก็จะเป็นพวกปอเปี๊ยะคนละสองชิ้น และกุ้งสองตัวค่ะ ดาวคิดหัวละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโคน อันนี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ายังบอกว่าเอ้ยแพง <laughs> ก็ต้องทำกินเองแล้วล่ะค่ะ อาหารสามอย่างดาวแพ็คเองทอดเองนะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำรวมเก็บทำความสะอาดก่อนไปต่ออีกงานก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นการวางแผนก่อนที่จะรับงานต่างๆ เราจะต้องคำนวณเวลาของเราให้ดีค่ะ แต่ปอเปี๊ยะนี่ดาวห่อไว้แล้วนะคะทุกคน ฉะนั้นดาวไม่ได้รวมภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ก็มีความกดดันอยู่ค่ะ แต่ความจนมันน่ากลัวเนาะ มีเงินอยู่ในกระเป๋ามันอุ่นใจมากกว่า ของสำหรับวันนี้นี่ ยี่สิบห้า ท่านนะคะ แล้วดาวมีเทคนิคการคำนวณของหรือกะของยังไงเพื่อจะให้ลูกค้าของเราอิ่มพอดีนะคะ ดาวก็จะเอาจำนวนวัตถุดิบแล้วก็เนื้อสัตว์ ต่อกล่องที่ดาวขายประจำภายในนั้น เอ่อ ภายในร้านนั่นแหละค่ะ เอ่อ กะเอามันจะง่ายดีนะคะ แล้วก็ลูกค้าอิ่มแน่นอนค่ะ สำหรับคนปกติอิ่มปกติน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมถึง เก้าร้อย กรัมนะคะ ต่อคนรวมข้าว แต่วันนี้นะคะจะมีเมนูผัดไทยเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งปกติในร้านดาวจะไม่ได้ให้ข้าวไปอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอาหารหลักที่กินกับข้าวก็จะมีอยู่สองอย่างค่ะ ดาวก็จะหารให้เป็นดังนี้นะคะ ก็จะดาวจะทำผัดไทยไปแปด กล่องนะคะ แล้วก็พะแนงแปดกล่องและผัดเม็ดมะม่วงเก้ากล่องก็จะรวมกัน ยี่สิบห้า คนพอดีนะคะ แล้วดาวก็จะให้ข้าวไป สิบเจ็ด ที่ค่ะ เพราะว่าผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็พะแนงเนี่ยรวมกันก็ สิบเจ็ด ที่ค่ะ เพราะผัดไทยมันไม่มีข้าวให้อยู่แล้วค่ะ ดาวก็จะให้ข้าวไป สามร้อย กรัมต่อ หนึ่งที่นะคะ ก็ สิบเจ็ด ที่คูณไปเลยค่ะ สามร้อย กรัมประมาณนี้นะคะ ก็จะให้เขาไปแบ่งกันกินเองค่ะ ดาวคำนวณมาแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เพราะว่าอิ่มแน่นอน ดาวคำนวณแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าอิ่มจนเหลือก็มีค่ะ แต่ดาวก็จะทำเกินๆไปบ้างนะคะ ยกเว้นพวกของทอดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแบ่งไม่ลงตัวกันค่ะ เดี๋ยวแย่งกัน ถึงแม้ว่าดาวจะทำงานคนเดียวนะคะ ดาวก็จะทำแผนงานให้ตัวเองอยู่แล้วค่ะในทุกๆวัน ก็จะคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องทำอะไร จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องตื่นกี่โมง ถึงจะทัน จะต้องออกไปซื้อของหรือเปล่า ทุกวินาทีของดาวนะคะ มีค่ามากๆสำหรับการทำงานคนเดียว ฉะนั้นคำนวณเวลาให้ดีค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องวางแผนและแผนให้ดีด้วยนะคะ ถึงจะทำงานทัน แล้วร้านอื่นๆนี่มีเทคนิคในการรับงานแล้วก็การคำนวณการคิดราคาแบบไหนบ้างค่ะ ก็เรามาแชร์เทคนิคกันค่ะ จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียต่อร้านอื่นๆ รวมถึงมีประโยชน์ต่อดาวด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีดาวก็ยังอยากได้ไอเดียจากทุกคนอยู่ค่ะ เรามาแชร์ไอเดียกันดีกว่าค่ะทุกคน